J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย สำหรับหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ เขาจะเป็นเล่มสีชมพู มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆเจอหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนเจอแล้วให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลย สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะจะมีเลข ยี่สิบสี่ อาราบิกนะคะ อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ สำหรับเลข ยี่สิบสี่ นะคะ จะมี สองนำสี่นะคะ เลขสองจะอยู่ด้านหน้า เลขสี่จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะเด็กๆค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเด็กๆทุกคนเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ เขาจะมีหัวข้อเรื่องว่าเลขใดหายไป อ่ะมาดูพี่แมวเหมียวเขาบอกว่าให้เด็กนะคะ เติมตัวเลขที่หายไปลงในช่องว่าง เรียงตามลำดับจำนวนให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าในรูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพอะไรคะ อ่าสำหรับรูปภาพหน้านี้นะคะ จะเป็นรูปภาพรถไฟนั่นเองอ่าเด็กๆลองนับดูสิคะว่ามีรถไฟทั้งหมดกี่ขบวนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าจะมีรถไฟนะคะทั้งหมดสี่ขบวนนั่นเองอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรถไฟขบวนที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับรถไฟขบวนที่หนึ่งก็คือรถคันนี้เลย คันที่อยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอ่าตรงรถไฟนะคะ เขาจะมีที่นั่งเป็นแบบนี้เลย เป็นช่องสี่เหลี่ยม เป็นช่องๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับที่นั่งที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้มีหมายเลขหนึ่งไหมคะ อ่าในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เขาจะไม่มีหมายเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเติมตัวเลขหนึ่งนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองตรงนี้ลงไปให้เขาให้สมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับวิธีการเขียนเลขหนึ่งนะคะ ลากเฉียงขึ้นไป ลากตรงลงมา อ่ะก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งนั่นเอง อ่ะต่อมานะคะที่นั่งที่สองก็จะต้องเป็นหมายเลขอะไรคะ อ่าหมายเลขสองแล้วต่อมา หนึ่ง สองแล้วต่อมาจะเป็นตัวเลขอะไรคะ อ่าจะเป็นเลขสามเพราะว่าเป็นที่นั่งที่สามนั่นเอง แต่ว่าเลขสามในที่นั่งที่สามตรงนี้ เขาไม่มีตัวเลขใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเติมเลขสามลงไปให้เขานะคะ โค้งไปด้านหลังหนึ่งโค้ง โค้งลงมาด้านล่างอีกหนึ่งโค้งนะคะ ก็จะกลายเป็นเลขสามนั่นเอง ต่อมาสามแล้วก็อะไรคะ อ่าสามแล้วก็สี่ สี่แล้วอะไรต่อคะ สี่แล้วก็ห้านั่นเองนะคะ แสดงว่ารถไฟทั้งหมด หนึ่งขบวนทั้งหมดจะมีห้าที่นั่งนั่นเองนะคะ จะมีที่นั่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะมีทั้งหมดห้าที่นั่งนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้ต่อไปนะคะ มาดูรถไฟขบวนที่สองก็คือขบวนนี้เลย อ่า ขบวนที่สองขบวนนี้นะคะ ที่นั่งที่หนึ่งเขามีหมายเลขหนึ่งอยู่แล้ว ต่อมาหนึ่งแล้วก็อะไรต่อคะ อ่าหนึ่งแล้วก็สองสำหรับที่นั่งที่สองเขาไม่มีเลขสองเราก็จะมาเติมตัวเลขสองลงไปให้เขานะคะ โค้งไปด้านหลัง ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงไปด้านหลังแบบนี้เลย เป็นเลขสองเสร็จเรียบร้อย สองแล้วก็สาม สามแล้วก็อะไรต่อคะ สามแล้วก็สี่ แต่ว่าในช่องนี้ไม่มีหมายเลขสี่ เราก็จะมาเติมเลขสี่ลงไปให้เขานะคะ ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ เติมหางให้เขาลากตรงลงมา กลายเป็นเลขสี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว สี่แล้วก็ห้านั่นเองนะคะ ช่องไหนที่เขามีตัวเลขให้เด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆไม่ต้องไปเติมซ้ำนะคะ อย่างช่องนี้นะคะเป็นที่นั่งที่ห้า มีเลขห้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องไปเติมซ้ำนะคะ ต่อมามาดูรถไฟขบวนที่สามก็คือขบวนนี้เลย อ่า มาดูที่นั่งที่หนึ่งเขามีหมายเลขหนึ่งไหมคะ อ่า ไม่มีเราก็จะมาเติมเลขหนึ่งลงไปให้เขาแบบนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อะไรต่อคะ ห้า อ่า สำหรับที่นั่งที่ห้าเขาไม่มีหมายเลขห้า เราก็จะมาเติมเลขห้าลงไปให้เขานะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง โค้งไปด้านหลัง ยกดินสอเติมหัวให้เขาลากตรงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมามาดูรถไฟขบวนสุดท้ายก็คือขบวนที่สี่นั่นเองนะคะ มาดูที่นั่งที่หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ แต่ว่าที่นั่งที่สามเขามีตัวเลขหรือยังคะ อ่า เขายังไม่มีตัวเลข เราก็จะมาเติมเลขสามลงไปให้เขานะคะ แบบนี้เลย สาม แล้วก็สี่ ห้า อ่า ที่นั่งสุดท้ายไม่มีหมายเลขห้าอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเติมเลขห้านะคะ ลงไปให้เขานั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ รถไฟทั้งหมด สี่ขบวน แล้วก็มีทั้งหมด ห้าที่นั่งนะคะ อ่า ที่นั่งไหนที่เขาไม่มีตัวเลขที่เขาหายไปนะคะ เราก็ได้เติมให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนยังไม่สามารถเขียนตัวเลขได้ด้วยตนเอง เด็กก็สามารถให้ผู้ปกครองจับมือเขียนได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กลองฝึกเขียนด้วยตนเอง ต่อไปเด็กจะได้สามารถเขียนได้ด้วยตนเองนะคะ สำหรับหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆสามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะ และทีนี้นะคะครูเฟื่องจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลย สำหรับหน้านี้ก็คือหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ หน้าที่ ยี่สิบห้า จะมีเลข ยี่สิบห้า อาราบิกนะคะ อยู่ด้านล่างฝั่งขวามือ สำหรับเลข ยี่สิบห้า จะมีสองนำห้า เลขสองเขาจะอยู่ด้านหน้า ส่วนเลขห้าเขาจะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะ สำหรับหน้านี้เขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าค้นหาเส้นทาง อ่า พี่แมวเหมียวเขาบอกว่าให้เด็กนะคะ ลากเส้นตามลำดับตัวเลข พาสัตว์ต่างๆกับที่อยู่ของตนเองนั่นเองนะคะ มาดูนะคะในภาพนี้นะคะจะมีรูปภาพอะไรบ้างคะเด็กๆ อ่า จะมีรูปภาพไก่ รูปภาพปลา สุนัข แล้วด้านล่างจะเป็นรูปภาพอะไรคะ อ่า จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นั่นเองนะคะ ก็จะมี อ่า ซุ้มไก่ มีอะไรคะ บ้านสุนัข แล้วก็มีอ่างเลี้ยงปลานั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาไก่นะคะ เขากลับไปที่อยู่ของเขานะคะ ที่อยู่อาศัยของเขา เด็กๆคิดว่าไก่เขาจะอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อ่า ไก่เขาจะอาศัยอยู่ในซุ้มไก่ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมานี่เลยนะคะ ลากเส้นตามลำดับตัวเลขนะคะ พาสัตว์ต่างๆ ก็คือพาไก่นะคะ กลับไปยังที่พักของเขานะคะ หรือว่าที่อยู่อาศัยของเขานั่นเอง เริ่มจากจุดแดงตรงนี้เลยนะคะ อ่า เราจะต้องลากมาหาหมายเลขหนึ่ง ค่อยๆลากนะคะ พยายามอย่าให้เขาตกถนนนะคะ หนึ่ง แล้วก็ไปหาสอง สองอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อ่า สองจะอยู่ตรงนี้ สองเสร็จแล้วอะไรต่อคะ อ่า สองแล้วก็สาม มาหาหมายเลขสาม สามแล้วก็สี่ ตรงนี้เลยนะคะ สี่แล้วก็ห้า ห้าแล้วก็หก หกแล้วก็เจ็ด นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้พาไก่นะคะ เขามาอยู่ที่พักของเขานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อไปปลานะคะ เดี๋ยวเราจะพาปลานะคะ กลับไปยังที่อยู่อาศัยของเขานะคะ อ่า เริ่มจากจุดสีแดงนับไปหาหนึ่ง ก็คือหมายเลขหนึ่งตรงนี้เลย หนึ่งแล้วก็สอง สองแล้วก็สาม สามแล้วก็สี่ ห้า ห้าแล้วก็หก เลขหก เลขหก เลขหกอยู่ตรงนี้ หกแล้วก็เจ็ด อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้พาปลานะคะ มาอยู่ที่อยู่อาศัยของเขาก็คืออ่างเลี้ยงปลานั่นเอง ต่อไปสุดท้ายเลยสุนัขนะคะ เราก็จะได้พาสุนัขนะคะ กลับไปยังที่อยู่อาศัยของเขานะคะ เริ่มจากจุดสีแดงเหมือนเดิมเลย นับมาหาหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก แล้วก็เจ็ด นี่เลย เจ็ดจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้พาสุนัขนะคะ กลับมายังที่อยู่อาศัยของเขาก็คือบ้านสุนัขนั่นเอง สำหรับหน้านี้เฟื่องก็ได้พาสัตว์ต่างๆนะคะ กลับไปยังที่อยู่อาศัยของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะครูเฟื่องอาจจะควบคุมดินสอยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าครูเฟื่องใช้เมาส์หรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ในการ ควบคุมดินสอนะคะ ก็อาจจะควบคุมดินสอยากนิดนึง ก็เลยทำให้ครูเฟื่องนะคะ พาสัตว์ต่างๆอาจจะเดินตกถนนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆพยายามลากเส้นอย่าให้เขาเดินตกถนนนะคะ พยายามอยู่ให้เขา พยายามให้เขานะคะอยู่ในถนนสีขาวนั่นเอง อ่ะทีนี้ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ฝึกนับตัวเลขไปด้วยนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด นั่นเองนะคะ อ่าเด็กๆก็พยายามนับไปเรื่อยๆ แล้วก็จดจำตัวเลขด้วยนะคะ จะได้จำตัวเลขได้นั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลย หรือว่าเด็กๆคนไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ